Are you like cat?
No, no, it's not correct.
No.
No, ไม่ใช่ ไม่ถูกค่ะ
It you like cat?
No, it's not correct. มันเป็นกริยาค่ะ
Do you like cat?
Cats.
Do you like cat?
You like cats.
Like cat?
Do you like cats?
No, I don't.
No, I don't.
Who is the manager?
Manager.
Who is manager?
Who is the manager?
He is.
He is.
อุ้ยอันนี้ยากนิดนึง
What is the weather like?
อุ้ยเก่งมากเลย what เนาะ what เนาะถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่มี like ล่ะ ถ้าสมมติไม่มี like ข้างหลังอ่ะ ข้างหน้าจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้
Is the weather.
แล้วถ้ามันมีแค่ is the weather อย่างเดียวอ่ะ ไม่มี like อ่ะ จะต้องคำไหนคะ ความหมายเหมือนกันเลย
How is the weather?
เออ how is the weather เท่ากับ what is the weather like นะคะ ถ้ามี what ต้องมี like แล้วก็มี is เออนั่นแหละ is am are มีอยู่แล้วเนาะอ่าฮะ ถ้า what is the weather มันแปลว่า อะไรนะ สภาพอากาศคืออะไรอย่างเงี้ย
Right.
เออ มันต้องใส่ like ด้วย like แปลว่า like แปลว่าเหมือนก็ได้ หรือมีลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็คือมีลักษณะเป็นอย่างไรนั่นเอง <laughs> มันแปลว่าอย่างไรใช่ไหม แต่ว่าอังกฤษจะต้องเขียน what